โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ iSoSand นะครับผมก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม TheEyes นั่นเองนะครับผมก็เกมนี้นะครับเป็นเกมผีกระสือนะครับคนดูใช่ฮะซึ่งเราเนี่ยนะครับจะมาเอาชีวิตรอดนะครับหนีจากกระสือนะครับตนหนึ่งกันฮะซึ่งภารกิจในวันนี้ครับเราจะต้องเก็บนะครับถุงนี่ฮะ มันเป็นถุงแดงครับมันเป็นสมบัติของกระสือหรือเปล่าคนดูนี่ฮะ นี่ครับเราจะต้องเก็บให้ได้12ถุงนะครับผมเลือกเป็นปานกลางนะครับไม่ใช่ผมเลือกเป็นง่ายนะครับคนดูเพราะว่า กูเล่นไม่ค่อยเก่งครับเกมนี้นะ มา มีอะไรเปิดเผยเนื้อหาในเรื่องสมุดบันทึกโอเคมีอะไรบ้างเอ่ย ช่างมันละกัน รู้สึกว่าเกมนี้มันจะออกมานานแล้วนะครับแต่ว่า ก็เพิ่งได้มาเล่นนะคนดู นี่ครับ เราจะต้องเอาชีวิตรอดหนีจากผีกระสือนะครับไปห้องต่างๆนั่นเองนะครับผมเนาะไป เฮีย ไอ้เฮียเฮียเฮียหลอนวะทำไมกูหลอนวะไอ้เฮียกูกลัวทำไมวะเนี่ย มันแค่เกมเพื่อน โอเค สวย ดูแมปได้ด้วยโอเค ตรงนี้มีอะไรบ้างครับทำไมมันหลอนอย่างวะไอ้เฮีย <laughs> ผมเล่นคนเดียวไงคนดูมันเลยแบบดูหลอนเนาะ เฮ้ยเราจะไม่กลัวเราจะไม่ป๊อตเราเป็นลูกผู้ชายพอนะครับ จึ๊บจึ๊บ ไอ้ลูกกระตาเนี่ยนะครับเราสามารถแบบว่าดู ผีได้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม ปึ๊บ โอเค มันจะซ่อนอยู่ตามพื้นด้วยนะครับต้องดูให้ดีนะนี่ลูกตา โอเค ผีมาหรือเปล่า ผีมาแล้วครับคุณดู นี่คือผีมานะครับมันจะสั่นอย่างนี้นะครับคุณดูครับ ไอ้เหี้ยผีอยู่ทางไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งยังหลอนเลยวะคนดู ไอ้เหี้ย แล้วใครมันไปขี่รถแถวบ้านกูเนี่ย กระสืออยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวดูแป๊บครับ มันจะมาตรงไหนอะ ปึ๊บ เก็บก่อนแล้วกัน ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว ตรงนี้ไปได้หรือเปล่า ไปไม่ได้วะ โอเคเข้ามาห้องนอนก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอ้โหมาอีกแล้วคนดู เกินมึงจะมาอะไรลักหนาวะ โหดูโทรทัศน์ไอ้เหี้ย เกินไป เฮ้ยทำไมถุงเงินมันหายากจังวะ ขนาดโหมด easy เนี่ยคนดู เกิน แบบว้ายไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งโอ้เกิน โอ้คนดู อะไรวะเนี่ย โอ้ เมื่อกี้นี้นะครับคุณดูคือพี่เนี่ยนะครับไม่ได้ตกใจนะ คือแบบพี่กรีดร้องเฉยๆนะครับอันที่จริงพี่ไม่ได้ตกใจหรอกครับ ไอ้ <laughs> เหี้ยเมื่อกี้นี้กูตกใจจริงคุณดู อะไรวะเนี่ย โอ้โหอย่างหลอนเลยว่ะ อันนี้มีอะไรบ้าง ไม่ต้องหาไอ้เนี่ย หาถุงเงินนะครับโอเคไปเราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ปั๊บแป๊บ ปั๊บแป๊บมาห้องนี้แล้วกันโอเคมีอะไรบ้างนี่ไงมีตาเราต้องดูให้ดีครับมันจะซ่อนเรานะฮะ มันจะอยู่ตามซอกด้วยนะครับ นี่มาอีกแล้วถุงหนึ่งโอเค4ถุงแล้วครับ ปึ๊บ เราสามารถจุกได้นะครับคุณดู ตัวนี้อ๋อตัวนี้มีห้องหนึ่ง เมื่อกี้นี้ผมลืมเข้าห้องนี้นะครับมันเลยได้น้อยมั้งหรือเปล่าโอ้ได้หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งมันคืออะไรกันนะ ปึ๊บขอถุงหน่อยขอถุงหน่อยขอถุงหน่อย5ถุงแล้วครับ โอเค เฮ้ยผีมาผีมา ผีมาครับ เราไม่กลัวฮะอันนี้ครับ ห้องนี้ผมมาแล้วนี่คนดู ห้องนี้ผมมาแล้ว เดี๋ยวรอผีไปครับ ไอ้เหี้ยเสียงมึงหลอนจังวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย กระสือโง่ไอ้เหี้ยเอ้ย ป๊อปทำไมหรอกูก็วิ่งอ้าวโอ้โหไม่รอดว่ะคุณดู โอ้โห กะจะรอดสักหน่อยครับ ไม่ผ่านเลยว่ะคนดูเชียเอ้ยขนาดระดับง่ายนะเนี่ยคนดูผมยังเล่นได้ขนาดนี้ไอ้เหี้ยถ้าเกิดระดับยากเนี่ยมันจะขนาดไหนวะคนดู มันจะโหมด hardcore เท่าไหร่วะ เนี่ยผมเล่นคนเดียวไงมันตกใจอ่ะคนดูครับ คือแบบมันน่ากลัวนะเล่นคนเดียวครับอยู่ในห้องคนเดียวอ่ะ แล้วแบบเล่นเกมหลอนๆอย่างเงี้ยโอ้โหมึงเอ้ย เรียบร้อย ไป ผีอย่าเพิ่งมานะลูกใจเย็นนะ กระสือโง่ โอเคครับทำไมมันหายากจังวะถุงเนี่ย ปับแป๊บปับแป๊บนี่ ต้องไวฮะเราต้องทำอะไรว่องไวฮะคุณดู โอเคขอสัก2อันหน่อยมีไหมโอ้โหมีอันเดียวเย็ดเค มีแค่อันเดียวนี่นะโอเคได้มา4อัน ขอ5ถุงขอ5ถุง5ถุงโอ้โห ไม่มี ปึ๊บมาขอมาห้องตรงนี้แล้วกัน มีไหมตรงนี้ มีไหมมีลูกตาไหม ปึ๊บ วิ่งเก็บปึ๊บ วิ่งมาตรงนี้ปึ๊บเรียบร้อย อย่างเร็วฮะ โอ้โหเฮียเอ้ย มาอีกแล้ว อะไรอะ มันบอกว่าอะไรครับ ไม่รู้ว่ะ อ่านไม่ทันว่ะเมื่อกี้นี้ เราสามารถใช้ตาได้นะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มันอยู่ห้องตรงไหนอะ ผมไม่รู้อะคนดู จะไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีหีบ เรียบร้อยเกือบไม่กลับมาดูแล้ว โอ้นี่ไงนี่ไง มันมีตามชั้นด้วยนะครับ เกือบไม่กลับมาดูว่ะ มันจะมีซ่อนไหมอ่ะ อุ้ย ปั๊บ ใจเย็นนะใจเย็นนะ กลัวนะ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 เนี่ย มันอยู่ข้างล่างมั้ง เราขอขึ้นไปข้างบนแป๊บ ปึ๊บ เฮ้ยมันอยู่ข้างบนเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบนเหรอวะ เฮ้ย ห้องมันเหมือนมันอยู่ข้างบนนะครับขอดูแป๊บ หรือเปล่าวะคนดู มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยว เปิดได้ไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยมาแล้ววิ่งไอ้เหี้ยโอ้โหเกิน โอ้เกินไปมาครับเดี๋ยวเราจะออกไปลุยเลยนะฮะ มึงอยู่ไหนน้องมึงอยู่ไหนน้องมาดิอีผีโง่มึงมาดิฟุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห จุกไม่ได้ว่ะมันน่าจะมีจุกเนาะคนดู ถ้าเกิดมันมีจุกจะดีมากครับโอเคครับผมก็เอาเป็นว่านะครับเราก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมเล่นไม่สำเร็จเว้ยคนดู ผมทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมันยากจริงว่ะคนดูผมเล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับเกมผีเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่กลัวผีเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะ เดี๋ยวแบบขอตัวไปฝึกมาก่อนละกันนะครับคุณดูโอเคครับก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย